อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education พบกับรายการไม่รู้ไม่ได้นะ รายการที่ตอบโจทย์ปัญหาแบบเข้าใจง่ายทำได้ชัวร์
How to ทำ e-book ใน Canva ในไม่กี่คลิก ขั้นแรก เปิดงานใน Canva ที่เราต้องการจะทำ e-book จากนั้นกดที่คำว่าแชร์ที่มุมขวาบน เลือกเพิ่มเติม หาคำว่า Heyzine Flipbooks แล้วคลิกได้เลยครับ เราสามารถเลือกหน้าที่ต้องการจะทำได้ จากนั้นกดบันทึกและรอสักครู่ จะขึ้นว่าดีไซน์ถูกบันทึกแล้ว ให้คลิกดูใน Heyzine Flipbooks เพื่อเข้าไปดู e-book ที่เราสร้าง นอกจากนี้คุณครูยังสามารถส่งต่อให้นักเรียนอ่านได้โดยการกดแชร์เพื่อ Copy Link หรือจะเอา QR Code ไปใช้ต่อก็สะดวกเช่นกันครับ